รายการนี้ได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
มีพระคัมภีร์หลายข้อที่พูดถึงความสำคัญของสันติสุข พระคัมภีร์ก็บอกไว้แล้วว่าเราจะต้องแสวงหาสันติสุข ถ้าคุณอยากมีสันติสุขในชีวิตคุณต้องรู้สึกต้องการมันซะก่อน และคุณจะต้องปรารถนามากพอจนกลายเป็นความตั้งใจที่อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อจะได้มันมา เรามาพูดถึงเรื่องความโกรธบางประเภท ที่เกิดขึ้นในโลกทุกวันนี้ และรู้ไหมการที่มีคนมาทำร้ายความรู้สึกของคุณก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ทำให้คุณโกรธ คุณต้องจัดการกับมันแล้วข้ามมันไปให้ได้ แต่ก็มีบางคนที่มีความโกรธลึกๆอยู่ข้างในใจของพวกเขา ฉันขอบอกอย่างนี้ได้ไหมว่า ถ้าคุณเป็นคนแบบนั้น ถ้าคุณยังรู้สึกหงุดหงิดกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ เรื่องที่ไร้สาระ มันจะต้องมีบางอย่างที่ผิดปกติแน่ อาจจะมีบางอย่างที่คุณฝังไว้นานจนลืมไปแล้ว แต่ฉันอยากจะบอกคุณว่าความลับของเรานี่แหละที่ทำให้เราป่วยเป็นเรื่องที่เราจะต้องจัดการดึงมันออกมาในที่สว่าง เชิญให้พระเจ้าเข้ามาสถิตในมุมมืดในชีวิตของเรา และจัดการต้นตอของปัญหา ฉันเคยเป็นคนขี้โมโหเหวี่ยงวีนตลอดเวลา นึกออกไหม เป็นคนเสพติดการเหวี่ยงวีน หัวข้อประจำตัวของฉันก็คือเธอทำให้ฉันโกรธนะอย่างเช่นเดฟทำให้ฉันโกรธเพราะเขาตีกอล์ฟบ่อยเกินไปหรือเดฟทำให้ฉันโมโหเพราะเขาดูรายการกีฬามากเกินไปหรือลูกๆทำให้ฉันโมโหเพราะพวกเขาทำบ้านรกหรือใครสักคนทำให้ฉันโมโหเพราะว่าพวกเขาไม่ทำอย่างใจฉันหรือมีใครทำให้ฉันโมโหเพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้ถ้าพวกเขาจะเลิกทำให้ฉันโมโหได้สักทีละก็มีใครเข้าใจที่ฉันพูดบ้างไหมฉันดูหนังเรื่องนึงเป็นเรื่องของผู้ชายที่ชอบทำร้ายภรรยาและทุกครั้งที่เขาตีเธอเขาจะบอกว่าเห็นไหมเธอทำให้ฉันต้องลงมือแบบนี้อีกละและพวกท่านจะรู้จักสัจจะและสัจจะจะทำให้ท่านเป็นไทความจริงจะทำให้คุณเป็นอิสระคุณจะต้องขอให้พระเจ้าเข้ามาจัดการความวุ่นวายในมุมมืดลึกๆที่เป็นความลับในชีวิตของคุณเราจะต้องพร้อมที่จะลงลึกไปถึงรากของพฤติกรรมที่เราแสดงออกฉันเคยเป็นคนที่ขี้โมโหเหวี่ยงวีนตลอดเวลาคือการที่จะทำให้ฉันอารมณ์ดีนานๆเป็นเรื่องยากมากฉันเคยเป็นคนหนึ่งที่เรื่องเยอะทีเดียวฉันรู้ว่าคงไม่มีใครเป็นแบบนี้หรอกเพราะฉะนั้น ฉันไม่เคยรู้เลยว่ามันเป็นรากมาจากชีวิตในวัยเด็กของฉัน ที่ฉันเป็นคนขี้โมโหและมีรากของความโมโหฝังลึกอยู่ข้างใน เพราะฉันถูกเอาเปรียบตอนที่ยังเป็นเด็กชีวิตวัยเด็กของฉันหายไปฉันไม่เคยได้เป็นเด็กเหมือนคนอื่นเขาเลย และไม่ใช่แค่ เพราะที่ฉันถูกทำร้ายแต่ด้วยธรรมชาติของฉันที่มีพื้นฐานเป็นคนขี้อายฉันถูกหล่อหลอมขึ้นมาจากพื้นฐานของความอาย ฉันค่อนข้างมั่นใจว่ามันน่าจะเริ่มต้นจากความอับอายจากสิ่งที่พ่อทำกับฉันแล้วด้วยเหตุผลบางอย่างหรือจากการที่ฉันถูกกดขี่มันก็เลยกลายเป็นความรู้สึกอับอายในตัวเองฉันคิดว่าฉันต้องทำอะไรผิดพลาดแน่ๆเพราะพ่อทำแบบนี้กับฉัน มันต้องเป็นความผิดของฉันแน่ ความคิดนี้มันวนเวียนอยู่ในหัวของฉันมานานหลายปีฉันเป็นอะไรฉันเป็นอะไรฉันเป็นอะไร ฉันคิดว่าการที่ฉันออกจากบ้านออกจากปัญหาที่เจอจะทำให้ฉันไม่ต้องเจอปัญหาอีกแต่กลายเป็นว่ามันอยู่ในใจของฉันนี่เอง การที่เราให้พระเจ้า หรือพระวิญญาณบริสุทธิ์แสดงให้เราเห็นรากของปัญหาเป็นสิ่งที่สำคัญมากยิ่งถ้าเราได้เข้าใจมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีมาก คุณไม่จำเป็นต้องขุดให้ลึก แค่ขอให้พระเจ้าสำแดงให้คุณเห็น ขอให้พระเจ้าเปิดเผยกับคุณ คือข้างในฉันมีบางอย่างผิดปกติซึ่งตอนนั้นฉันไม่รู้มันคืออะไรฉันรักพระเจ้าฉันไปโบสถ์ฉันอยากจะเป็นคนน่ารักฉันอยากจะเป็นคนที่ดีกว่าเดิมแต่ ฉันไม่รู้ว่าปัญหาของฉันคืออะไร ยกตัวอย่างเช่น ฉันมีปัญหาเรื่องการแสดงความเมตตากับคนอื่น ฉันเป็นคนแข็งกระด้างแล้วฉันสร้างกฎระเบียบต่างๆมากมายซึ่งถ้าคุณไม่ทำตามฉันก็รู้สึกผิดหวัง ฟังดูเหมือนฉันเป็นคนอยู่ด้วยยากใช่ไหม แต่ช่วยฉันหน่อยเถอะนะพวกคุณฟังที่ฉันพูดอยู่ใช่ไหมคุณเข้าใจสิ่งที่ฉันพูดอยู่ใช่ไหม หรือบางทีคุณไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่คุณอาจจะอยู่กับคนที่เป็นแบบนั้นอยู่ ฉันว่าฉันน่าจะแบ่งที่ประชุมเป็นสองฝั่งถ้าคุณไม่ชอบฝั่งฉันคุณก็ต้องไปอยู่ฝั่งเดฟ แต่ฉันช่วยคุณได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ฝ่ายไหนก็ตาม <laughs> ดังนั้นพระเจ้าก็เลยเปิดเผยให้ฉันเห็นหลังจากที่ฉันทูลขอพระเจ้าทำไมลูกถึงทำไมลูกถึงเป็นคนใจแข็งแบบนี้ <laughs> อีกอย่างหนึ่งก็คือฉันกลัวการเป็นคนอ่อนโยนเพราะฉันคิดว่าถ้าฉันไม่ ฉันคงจะถูกเอาเปรียบ ถูกทำไม่ดีแน่ ฉันกลัวที่จะวางใจให้พระเจ้าเป็นผู้แก้ต่างให้ฉันเพราะถ้าเกิดพระองค์ไม่เข้ามาช่วยฉันฉันก็อยากให้คนพวกนี้ได้รู้ว่าฉันจะไม่ยอมปล่อยให้ใครมาทำร้ายฉันได้อีก เพราะนึกออกไหมถ้าเราทำทุกอย่างตามเวลาของเรา เราก็ไม่ต้องกังวลว่าพระเจ้าจะมาช่วยเราในเวลานั้นหรือเปล่าแต่ฉันอยากจะถามคุณว่าแล้วสิ่งที่คุณทำมันได้ผลไหมล่ะไม่เลยฉันตอบแทนคุณได้เลยไม่มันไม่ได้ผลแน่นอน คุณมีแต่จะขุดหลุมให้มันลึกลงไปเรื่อยๆ <laughs> ฉันก็เลยมีแต่ความอับอายฉันไม่ชอบตัวเองแล้วฉันจะไปชอบคนอื่นได้ยังไงคุณจะเอาสิ่งที่ไม่มีไปให้คนอื่นได้ยังไงล่ะ ฉันคงรักเดฟจริงๆไม่ได้ถ้าฉันไม่รักตัวเองซะก่อน ฉันคงจะรักคนอื่นไม่ได้ถ้ายังมองแต่ความผิดของคนอื่นอยู่เพราะฉันเองก็เอาแต่หาความผิดของตัวเองอยู่นั่นแหละ ที่ฉันแสดงความเมตตากับคนอื่นไม่ได้เพราะฉันไม่รู้วิธีจะรับเอาความเมตตาจากพระเจ้าฉันกดดันตัวเองตลอดเวลา ทุกครั้งที่ฉันไม่ได้ทำในสิ่งที่ควรจะทำในฐานะของคริสเตียน ฉันก็จะกลับไปที่ความรู้สึกตำหนิตัวเองลงโทษตัวเองและปฏิเสธที่จะมีความสุขในชีวิต หลังจากนั้นพอฉันเอาชนะความรู้สึกพวกนั้นได้แล้วฉันก็กลับไปทำผิดอีกฉันใช้ชีวิตแบบนี้มานาน ปีแล้วปีเล่าฉันอยากจะบอกกับคุณว่ามันเป็นอย่างนั้น ตลอดสามสิบเจ็ดปีแต่ตอนนี้ฉันเป็นผู้หญิงที่อิสระแล้วจริงๆอาเมน ฉันกำลังพูดให้ฟังว่าฉันเปลี่ยนไปแล้ว ฉันหมายถึงทุกวันนี้คุณต้องพยายามหนักหน่อยถ้าจะทำให้ฉันโมโห แล้วถ้าคุณทำให้ฉันโมโหได้ฉันก็จะไม่โมโหนานๆแล้ว เพราะฉันรู้แล้วว่ามันอันตราย ฉันจะพูดกับพระเจ้าว่าพระเจ้าลูกรู้สึกเจ็บมากลูกรู้สึกว่าความเข้มแข็งของลูกกำลังจะแตกเป็นเสี่ยงๆแต่ลูกวางใจพระองค์ ลูกขอพระองค์สำแดงให้ลูกเห็นว่าลูกจะเป็นพระพรกับคนอื่นได้ยังไงบ้างเพราะลูกเองต้องต่อสู้กับชีวิตอย่างหนักมานานหลายปีแต่เดี๋ยวนี้ลูกรู้จักวิธีที่จะต่อสู้แบบคริสเตียนแล้วลูกเรียนรู้วิธีการต่อสู้แบบของพระเจ้าแล้ว อาเมน เอาละปกติแล้วเรามักจะทำยังไงเวลาเกิดเรื่องไม่ดีในชีวิตของเราเรามักจะ กลบมันด้วยวิธีใดวิธีหนึ่ง เราไม่อยากจัดการกับมันถ้าเราเริ่มทำเกินไปแล้วพระเจ้าจะเริ่มจัดการกับปัญหาของเราพระองค์ก็จะเริ่มแล้วเราก็จะไม่เรายังไม่มีเวลาให้เรื่องนั้น ฉันไม่รู้ว่าคุณเคยเป็นแบบนี้หรือเปล่าแต่ฉันจำได้เลยว่ามีหลายครั้งเวลาที่ <sighs> ฉันเปิดตู้เย็นแล้วฉันก็จะได้กลิ่นแบบ โอ้ย แล้วก็ปิดตู้เย็นแล้วคาดหวังว่าครั้งหน้ามันจะหายไปเอง ทีนี้ พอฉันกลับไปเปิดตู้เย็นดูบรอกโคลีเน่านั่นแหละเหม็นที่สุดมันน่าจะเป็นกลิ่นที่เหม็นที่สุดแล้วล่ะ แล้ว ฉันก็จะหยิบโน่นนี่ลองย้ายที่ดูแต่ก็ยังหาไม่เจอนึกออกไหม ฉันรู้แล้วว่าฉันจะทำยังไงดี อ่านี่แหละจัดการปัญหาได้ดีที่สุดละ <laughs> บางคนใช้วิธีฉีดน้ำหอมลงบนกลิ่นที่เหม็นๆมานานพอแล้วนะ แล้วรู้ไหม ฉันไม่อยาก เคลียร์ตู้เย็นเลยพูดตรงๆ ฉันไม่อยากจะหยิบเอาทุกอย่างออกมาแล้วมาวางไว้บนโต๊ะ ดึงลิ้นชักที่ใส่ผักออกมา ดึงลิ้นชักผลไม้ออกมา แล้วก็เจอน้ำขังอยู่ที่ใต้ลิ้นชักพวกนั้น ฉันว่าสมัยนี้ตู้เย็นไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้ว แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่ามันยังเป็นแบบนั้นอยู่ มันจะเลอะเทอะไปหมด โดยเฉพาะถ้าคุณไม่ได้ทำความสะอาดข้างในนั้นมานานสักห้าปี แล้วรู้ไหมพวกเราชอบทำยังไง พวกเราก็เอามันมาสวมแล้วก็ใส่ไปโบสถ์สรรเสริญพระเจ้า นี่คือแบบที่เราไปโบสถ์ นี่คือแบบที่เราไปโบสถ์ นี่คือแบบที่เราไปโบสถ์ทุกเช้าวันอาทิตย์ นี่เลยคือแบบที่เรากลับบ้าน นี่เลยคือแบบที่เรากลับบ้าน นี่เลยแบบที่เรากลับบ้าน ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยสักนิด ฉันพูดถูกไหมอ่ะ <laughs> แต่พระเจ้าบอกว่าถึงเวลาต้องทำความสะอาดครั้งใหญ่แล้ว โยนสเปรย์ดับกลิ่นทิ้งไปได้แล้ว แล้วก็เชิญพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เข้ามามีส่วนในส่วนที่ลึกที่สุดมืดที่สุดในชีวิตของคุณ แล้วบอกพระองค์ว่าพระเจ้าลูกไม่สนว่ามันจะเจ็บปวดมากแค่ไหน แต่ลูกจะไม่ยอมใช้ชีวิตแบบหลอกตัวเอง ลูกจะจัดการกับพฤติกรรมของตัวลูกเอง และลูกอยากให้พระองค์สำแดงให้ลูกเห็นว่ารากของปัญหาคืออะไร อาเมน คุณรู้ไหมว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้านักการเมืองของพวกเราจะอธิษฐานเผื่อประเทศของเราแบบนี้ ถ้าเขาจะจัดการประชุมอธิษฐานจริงจังสักครั้งหนึ่ง พระเจ้าโปรดสำแดงให้เห็นว่ารากของปัญหาคืออะไรกันแน่ กับความรุนแรงของโลกเราทุกวันนี้ <laughs> โปรดสำแดงให้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับโรงเรียนของพวกเราพระเจ้า โอ้ โอ้ใช่เลย อืม พระบัญญัติสิบประการ อ๋อใช่ เราเอามันออกไปจากโรงเรียน เพราะเราไม่อยากให้ใครสะดุดถ้าบังเอิญใครไปเห็นเข้า <laughs> คุณรู้ไหม <laughs> เรามีคณะกรรมการสำหรับปัญหาเรื่องนี้ มีคณะกรรมการสำหรับเรื่องนั้น เรามีนักวิจัยสำหรับปัญหาเรื่องนี้ แล้วเราก็มีผู้เชี่ยวชาญสำหรับปัญหาเรื่องนั้น แต่ปัญหามันก็แย่ลงเรื่อยๆ แย่ลงเรื่อยๆ เรื่อยๆ คำตอบสำหรับทุกอย่างก็คือถามพระเจ้าว่าพระองค์อยากให้คุณทำยังไง แล้วก็ทำตามนั้นซะ แค่ทำตาม มันเกิดอะไรขึ้นกับคนที่ห้ามไม่ให้เด็กๆอธิษฐาน หรือห้ามเอาพระคัมภีร์ของพวกเขาไปโรงเรียน คุณรู้ไหมฉันตั้งใจไว้แล้วว่า จะเป็นคริสเตียนที่มีความสุข และฉันจะเป็นคริสเตียนที่มีความสุขไม่ได้เลยฉันไม่สามารถมีอิทธิพลกับคนอื่นๆถ้าสิ่งที่ฉันทำมีแต่เอาสเปรย์ดับกลิ่นมาฉีดดับกลิ่นเหม็นของตัวเอง เราไม่อยากให้โลกนี้เต็มไปด้วยผู้รักษาที่เต็มไปด้วยบาดแผล เราอยากให้คนเจ็บป่วยได้หายดีเพื่อเขาจะได้ช่วยเหลือคนอื่นต่อไปคนตาบอดจะนำคนตาบอดได้ยังไงกันล่ะ ฉันอยากจะบอกคุณว่าคำสอนของฉันสนุกนะ แต่ให้คุณอธิษฐาน และกลับบ้านไปเริ่มต้นรื้อปัญหาต่างๆออกมา คุณจะต้องหาบางอย่างที่ช่วยยึดเอาไว้ เพราะมันจะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นแต่ถ้ามันเกิดขึ้นหลังจากนั้นเกิดขึ้นหลังจากนั้น หลังจากนั้น หลังจากนั้นมันจะเกิดขึ้นแน่นอนดังนั้นฉันอยากจะถามคุณอย่างนี้ว่าอีกหนึ่งปีหลังจากนี้คุณจะเป็นเหมือนคนเดิมที่เป็นอยู่ตอนนี้หรือเปล่า โอเคถ้าอย่างนั้นเราใช้เวลาปีนี้ในการเรียนรู้ มีใครเข้าใจที่ฉันพูดบ้างไหมให้เราใช้เวลาปีนี้ในการพัฒนาตัวเอง ลงไปให้ถึงรากของปัญหาของเรา และทิ้งสเปรย์ดับกลิ่นพวกนั้นไปให้หมด ส่วนใหญ่เราใช้เวลาตลอดทั้งชีวิตจัดการกับพฤติกรรมแย่ๆของเราเองแต่เราไม่เคยใช้เวลาจัดการที่รากของปัญหา ลองดูสิฉันขอท้าทายให้คุณเริ่มต้นทูลถามพระเจ้าว่าพระเจ้าทำไมลูกถึงโมโหง่ายขนาดนี้ ทำไม ลูกถึงเป็นคนชอบนินทาขนาดนี้ <laughs> ทำไมลูกถึงอิจฉาคนคนนั้น ทำไมลูกถึงโมโหเวลาคนอื่นเขาได้เลื่อนตำแหน่ง ถ้าลูกกำลังรู้สึกไม่มั่นคงทำไมลูกถึงรู้สึกไม่มั่นคง ไม่ใช่แค่คาดหวังให้คนอื่นแก้ไขปัญหาทุกอย่างในชีวิตของคุณ อะไรคือสิ่งผิดปกติข้างในที่ทำให้เราแสดงออกแบบนั้น ตลอดเวลา ถ้าเราอิจฉาคนที่เขามีมากกว่าเรา ทำไมเราถึงอิจฉาเขาล่ะ นึกออกไหมนานๆครั้งที่ฉันจะรู้สึกอิจฉาคนอื่นแล้วฉันก็ต้องพูดกับตัวเองฉันต้องคุยกับตัวเองรู้ไหมว่าฉันพูดว่ายังไงจอยส์นี่มันงี่เง่าที่สุดเลย <laughs> จอยส์ทำไมเธอถึงได้รู้สึกอิจฉาคนอื่นล่ะมันเป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปได้ยังไงที่เธอจะรู้สึกอิจฉาคนอื่นแล้วฉันก็ต้องเตือนตัวเองว่าพระเจ้าทรงมีแผนการพิเศษเฉพาะของแต่ละคนมันไม่ใช่ธุระกงการอะไรของฉันเลยกับสิ่งที่พระเจ้าทำให้คนอื่นอย่างเดียวที่ฉันต้องรับผิดชอบก็คือสิ่งที่พระองค์ทำให้กับฉันนี่แหละ ให้เราฝึกพูดโต้มารซาตานบ้างเวลาที่มันใส่คำโกหกมาในหัวของคุณนู่นเขานำหน้าเธอไปแล้วให้คุณพูดออกมาเลยว่าไม่พระเจ้าเป็นผู้ดูแลการเลื่อนขั้นนี้ถ้าพระองค์ยกคนหนึ่งขึ้นพระองค์ก็จะให้คนหนึ่งลง ให้คนที่มีถ้อยคำของเรากล่าวถ้อยคำของเราอย่างสุจริตพระคัมภีร์ก็บอกไว้ให้คุณฝึกพูดออกเสียงดังๆพูดพระวจนะออกมาจากปากของคุณ ฉันรู้หลายอย่างฉันหมายถึงฉันไปโบสถ์นานหลายปีแต่ฉันก็คิดว่ามันคงจะดูเป็นคนโง่ถ้าเราเดินรอบบ้านพูดกับตัวเองแต่ฉันก็พูดแบบนี้ว่าฉันเบื่อและก็เหนื่อยกับชีวิตของฉันจังเลยใช่แล้วนี่แหละตัวฉันฉันทำอะไรก็ผิดไปหมดฉันมันโง่จริงๆฉันมันซื่อบื้อคนอื่นเขางี้งี้ ฉันขอถามคุณอย่างหนึ่งได้ไหมว่าปากคุณได้รับความรอดหรือยัง ใช่ไหม ความรอดครอบคลุมคำพูดของคุณด้วยหรือเปล่า มีแต่ฉันนี่แหละที่พูดแบบนี้กับคุณเพราะฉันจำได้ตอนที่พระเจ้าตรัสกับฉันพระองค์บอกว่าจอยซ์เจ้าต้องให้ปากได้รับความรอดด้วยนะ ความรอดของเรายังไม่ครอบคลุมถึงปากของเจ้า ฉันไม่สามารถพูดเรื่องดีๆออกมาถ้าฉันยังไม่ได้ทานอะไรลงไป ถ้าฉันรู้สึกว่าฉันต้องควบคุมทุกอย่างตลอดเวลาเพื่อจะได้มีความสุขทำไมล่ะ ถ้าฉันต้องรู้สึกว่าทุกอย่างมันต้องเป็นอย่างที่ฉันอยากให้เป็นตลอดถ้าฉันไม่ได้ฉันจะไม่มีความสุขทำไมล่ะ ฉันต้องเริ่มจัดการกับปัญหาของตัวเองคุณก็เหมือนกัน ถ้าคุณกำลังโมโหให้คุณบอกไปเลยว่าฉันกำลังโมโห ฉันโมโห บ่อยเกินไปแล้วซึ่งมันไม่ถูกต้อง มันไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยพระเจ้าข้าโปรดสำแดงให้ลูกเห็นรากของปัญหา ลูกอยากเปลี่ยนแปลง ลูกอยากเปลี่ยนตัวเองรู้ไหมเราจะไม่มี นิสัยเก่าๆและเอาป้ายศาสนามาติดไว้ตามตัวเรา <laughs> แต่ฉันไปโบสถ์นะ เรายังไม่เข้าใจว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุดที่เกิดขึ้นในโลกปัจจุบันนี้ก็คือหลายคนบอกว่าตัวเองเป็นคริสเตียนแต่ไม่ได้ทำตัวให้สมกับที่ว่าเลย มีคริสเตียนใจร้ายในโลกนี้เยอะแยะไปหมด ในลูกาบทที่ห้าก็บอกว่าไม่มีใครเอา ชิ้นผ้าทอใหม่มาปะเสื้อเก่า และเขาทั้งหลายไม่เอาเหล้าองุ่นหมักใหม่มาใส่ในถุงหนังเก่านั่นคือสิ่งที่เราพยายามทำเวลาที่เราไม่ยอมเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ข้างในใจเราเราก็เอาแค่เราแค่เอาข้อปฏิบัติทางศาสนามาติดอยู่รอบตัว คุณต้องทิ้งตัวตนเก่าแล้วสวมสภาพใหม่ ทิ้งความโกรธไปซะแล้วก็สวมความรัก ฉันอยากจะบอกชัดๆเลยว่าเราจะทำสิ่งนี้ไม่ได้เลยถ้าไม่ได้รับความช่วยเหลือพระคุณพระเมตตาจากพระเจ้าอย่าพยายามทำอะไรอย่าเพิ่งรีบกลับบ้านไปเปลี่ยนแปลงอะไรจนกว่าคุณจะเริ่มต้นด้วยการพูดออกมาว่าพระเจ้าลูกรู้ดีว่าลูกไม่สามารถทำได้เลยถ้าพระองค์ไม่ช่วยลูก ไม่ว่าลูกจะควบคุมตัวเองได้มากแค่ไหนไม่ว่าลูกจะมีความปรารถนามากแค่ไหนก็ไม่มีอะไรจะช่วยลูกได้เลยนอกจากพระเจ้าและเมื่อไหร่ที่คุณทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าคุณอาจจะต้องมีเวลาสักพักหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าพระเจ้าไม่ทำอะไรเลยคุณจะต้องมั่นคงแน่วแน่และบอกว่าฉันจะไม่ยอมตกไปอยู่ในการงานของเนื้อหนังลูกขอพระเจ้าทรงสำแดงให้ลูกเห็นว่าปัญหาคืออะไรลูกขอให้พระเจ้าทำการภายในลูกในสิ่งที่ลูกต้องแก้ไข ฉันได้สอนเรื่องพระคุณมาเยอะมาก พระคุณคือสิ่งที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ความพยายามซึ่งมันตรงกันข้ามกับการทำงานเพื่อให้ได้มันมาเราอาจจะพยายามแต่เราไม่จำเป็นต้องทำความดีเพื่อจะได้รับความรักจากพระเจ้าคุณเห็นไหมว่าพระเจ้าทรงรักฉันในแบบที่ฉันเป็นฉันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อจะได้รับความรักของพระองค์ฉันอยากจะเปลี่ยนแปลงเพราะฉันรักพระเจ้าฉันอยากจะเป็นตัวแทนของพระองค์ที่ดีกว่าเดิม ฉันอาจจะยังโมโหบ่อยๆระเบิดอารมณ์ สอง สาม หรือสี่ครั้งในหนึ่งสัปดาห์แต่ฉันก็ยังได้ไปสวรรค์ แต่ฉันต้องการมากกว่านั้น ฉันไม่อยากแอบเข้าทางประตูหลังของสวรรค์แล้วก็ยังเป็นคริสเตียนทารกตอนที่ฉันได้ขึ้นสวรรค์แล้ว อาเมนไหม ฉันขอบอกคุณอย่างหนึ่งได้ไหมว่าพวกเราหลายคนจริงจังกับพระเจ้าคุณคงไม่มาที่นี่เช้าวันเสาร์ถ้าคุณไม่จริงจังดังนั้นนึกออกไหม เพราะอย่างนี้เองฉันคิดว่า ฉันคงจะมาย้ำเตือนหลายๆเรื่องที่คุณเคยรู้มาแล้วแต่ ฉันไม่ได้มาเทศนาให้เฉพาะพวกคุณเท่านั้นยังมีอีกหลายคนนับล้านคนที่กำลังดูทางทีวีกว่าเจ็ดสิบภาษา ทั่วโลกแล้ว มันรู้สึกยิ่งใหญ่มากถ้าเราฟังดูแต่ฉันกำลังจะบอกว่าถ้าคุณยังไม่เชื่อในพระเยซูคริสต์ได้โปรดรับเชื่อในพระองค์และเข้ามาเป็นหนึ่งในผู้เชื่อเพราะว่าเราจะไม่มีความหวังถ้าเราไม่มีพระองค์และถ้าคุณเป็นคริสเตียนอยู่แล้วให้เราเป็นคริสเตียนที่จริงจังให้เราเป็นคริสเตียนที่เข้มแข็งเป็นคริสเตียนที่ดำเนินชีวิตด้วยผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้เข้าถึงรากของปัญหาในชีวิตของคุณและเลิกโทษว่าเป็นเพราะคนอื่นรับผิดชอบพฤติกรรมของคุณเองร้องทูลต่อพระเจ้าสำหรับความช่วยเหลือที่จะเปลี่ยนแปลงคุณและให้พระเจ้าทำงานในชีวิตของคุณ มีใครที่อยู่ที่นี่หรือใครที่กำลังชมทางทีวีถ้าคุณอธิษฐานแบบนี้ว่า พระเจ้าลูกอยากเป็นอย่างที่พระองค์อยากให้ลูกเป็น ลูกไม่รู้ว่าลูกต้องทุ่มเทขนาดไหนลูกไม่รู้ว่าลูกจำเป็นต้องเห็นอะไรบ้างแต่ลูกมั่นใจว่าลูกกำลังหลอกตัวเองในหลายๆเรื่องอยู่ ลูกอาจจะคิดว่ามันเป็นเพราะความผิดของคนอื่นซึ่งจริงๆแล้ว มันเป็นความผิดของลูกเอง ลูกขอรับผิดชอบพฤติกรรมของตัวเอง มันไม่ใช่หน้าที่ของคนอื่นที่จะทำให้ลูกมีความสุข ลูกทูลขอกับพระองค์พระเจ้า และถ้าลูกพยายามจะคืนคำคำอธิษฐานนี้พระเจ้าโปรดอย่าฟังลูกเลย จริงนะฉันอธิษฐานแบบนั้นแหละ พระเจ้าลูกขอให้พระเจ้าทำสิ่งที่พระเจ้าจำเป็นต้องทำในชีวิตของลูก เพื่อช่วยให้ลูกกลายเป็นคนที่พระองค์อยากให้ลูกเป็น พระเจ้าจะไม่ทุ่มทุกอย่างใส่คุณในคราวเดียวเพราะอย่างนี้เองฉันถึงบอกว่าตลอดระยะเวลาสามสิบเจ็ดปี แต่เฮ้มันเป็นการเดินทางที่น่าตื่นเต้นมากนะ เหตุผลหนึ่งที่คริสเตียนหลายคนรู้สึกเบื่อก็เพราะว่าพวกเขาไม่มีปฏิสัมพันธ์กับพระเจ้าจริงๆในชีวิตประจำวันและยอมให้พระองค์เป็นผู้นำ พระองค์จะปลอบโยนและให้กำลังใจขณะเดียวกันพระเจ้าก็จะตำหนิและตักเตือน ฉันคิดว่าคำสอนของฉันเป็นคำปลอบโยนและฉันช่วยให้คุณมีความหวังแต่ขณะเดียวกันก็มีการแทรกคำเตือนอยู่ในนั้นด้วย ฉันคิดว่าการเทศนาของเราควรจะเป็นแบบนั้น คุณคงไม่อยากมาที่โบสถ์ทุกอาทิตย์แค่มาฟังว่าคุณเป็นคนยอดเยี่ยมขนาดไหนแล้วชีวิตของคุณจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนถ้าคุณมาโบสถ์ทุกเช้าวันอาทิตย์ มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่แบบนั้น เราต้องเกิดผลไม่ว่าจะเป็นที่ตลาดร้านขายของหรือในบ้านของเราเองในวันที่ดีของเราหรือแม้กระทั่งวันที่แย่ของเรา คนขี้โมโหบางคนมาจากครอบครัวขี้โมโหพวกเขาเรียนรู้ที่จะเติบโตขึ้น แบบโมโหบางครั้งคุณต้องทิ้งสิ่งที่คุณได้เรียนรู้มา พ่อของฉันเป็นคนขี้โมโห เขาจัดการทุกเรื่องด้วยการโมโหฉันก็เลยเรียนรู้ที่จะจัดการทุกอย่างด้วยการโมโห สอนลูกๆด้วยการโมโห ถ้าคุณเป็นสามีขี้โมโหแล้วคิดว่าจะสามารถหยุดภรรยาที่ใช้เงินมากเกินไปด้วยการโมโหแล้วก็ เธอรู้วิธีที่จะเอาของพวกนั้นไปซ่อนนะจะบอกให้ <laughs> การพยายามให้สามีเลิกดูรายการกีฬามากเกินไปหรือให้ลูกๆของคุณที่มีครอบครัวแล้วกลับมาที่บ้านในช่วงคริสต์มาสแทนที่จะไปที่อื่นด้วยการใช้อารมณ์โกรธ ฉันพูดโดนบางคนใช่ไหม หมายความว่ายังไงจะไม่กลับมาคริสต์มาสที่นี่กับแม่ รู้อะไรไหม ฉันให้ลูกเป็นอิสระเลยฉันบอกเขาว่า <laughs> แม่อยากให้ลูกมีความสุขในวันหยุดไม่อยากให้มาเพราะว่าถูกบังคับอะไรแบบนี้ แม่อยากให้ลูกมานะถ้าเกิดอยู่ได้สักชั่วโมงก็มาเถอะอยู่ได้สามสิบนาทีก็มาอยู่ได้ทั้งวันก็มาเลยไม่มีการบังคับทั้งสิ้นแม่รักลูก แม่รักลูกนะ เพราะถ้าเกิดมีใครกดดันพวกเขาจากอีกฟากหนึ่งฉันก็ไม่อยากให้เขาถูกกดดันจากฉันด้วยเหมือนกันเพราะสุดท้ายเขาจะเกลียดวันหยุดมีใครบ้างที่บางครั้งรู้สึกว่าบอกตามตรงเลยแทบจะทนไม่ไหวกับวันหยุดยาวเพราะว่าสิ่งที่คุณต้องทำก็คือเดี๋ยวไปที่นู่นไปที่นี่พยายามทำให้ทุกคนมีความสุขโดยที่ตัวเองก็ไม่มั่นใจว่าตัวเองชอบแบบนี้หรือเปล่า กลายเป็นว่าทุกปีพอถึงช่วงคริสต์มาสเราก็ต้องเป็นหนี้ตลอดปีที่เหลือก็ต้องคอยผ่อนจ่ายของที่คุณซื้อให้กับคนที่คุณไม่ได้ชอบเท่าไหร่ ฮาเลลูยา การที่เราไม่ได้ของที่ต้องการเราก็โกรธ เธอต้องทำอย่างที่ฉันบอกสิ รู้ไหมเมื่อก่อนฉันเคยโกรธคนคนหนึ่งนานมากเพราะเขาไม่ให้สิ่งที่ฉันคิดว่าเขาควรจะต้องให้ฉันสุดท้ายฉันก็ตัดสินใจที่จะให้รางวัลตัวเอง ฉันไม่ได้พูดเล่นนะ ถ้าเดฟเขาไม่ได้ให้ของขวัญอย่างที่ฉันคิดว่าเขาจะให้ฉันจะไปซื้อของให้ตัวเองหนึ่งชิ้น ถูกต้องไหม พระวจนะของพระเจ้าสอนให้เราสู้อย่างเต็มที่ด้วยความเชื่อ รู้ไหมเมื่อไหร่ที่เราต่อสู้ในแบบคริสเตียนเราก็กำลังต่อสู้ด้วยวิธีการที่แตกต่างไปจากวิธีการทั่วไปที่เราเคยคิดหนึ่งในวิธีที่เราจะต่อสู้ในแบบคริสเตียนก็คือวางใจพระเจ้าเต็มที่ว่าพระเจ้าจะช่วยเราและนำเราให้ผ่านสถานการณ์ต่างๆออกมาได้เมื่อไหร่ที่เราวางใจพระเจ้าวางใจพระองค์จริงๆเมื่อนั้นเราก็จะได้เข้าสู่การพักผ่อนได้เข้าสู่สันติสุขของพระเจ้าและถ้าคุณจะต้องต่อสู้ฉันอยากจะมั่นใจว่าคุณรู้วิธีในการต่อสู้ของคริสเตียนที่แท้จริง